สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Douluo Dalu สัพยุวิญญาณจารย์ และวันนี้เราก็จะมารีวิว ไอ ดี และตัวที่ผมสุ่มได้ทั้งหมด ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และ ผมสุ่มไปทั้งหมดก็ประมาณ ไม่ใช่ประมาณ ผมสุ่มไปทั้งหมด แปดร้อยหก ครั้งนะครับ เรามาดูกันว่า แปดร้อยหก ครั้งนี้ เราจะมีตัวอะไรกันบ้าง ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เราก็จะมาดูเลยนะครับ ตัวละครทั้งหมดที่ผมมีก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่ง เราก็จะมาให้ดูตั้งแต่ตัวแรกที่ผมสุ่มได้เลยนะครับ ซึ่ง ซึ่งวิญญาณจารย์ตัวแรกที่ผมสุ่มได้ก็คือ ยี่เทียนสินหรือมังกรฟ้านั่นเอง วิญญาณจารย์ตัวที่สองที่ผมสุ่ม โลวิญญาณจารย์รอบที่สองที่ผมสุ่มได้ ก็คือ เฟิงเซี่ยวเทียนและเสี่ยเย่นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวที่หลายๆ ไอ ดี มีกันนะครับ ก็คือ เยี่ยน และตัว และผมจำได้นะครับ ตอนที่สุ่มออสการ์ ผมสุ่มเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับ เป็นการสุ่มล็อกอินละ เป็นการสุ่ม quest รายวันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหูเลียน่า ต่อด้วยเย่กวน แล้วก็เยี่ยนมาด้วยกันนะครับ ต่อจากนั้นผมก็ได้หลิวเอ้อหลงนะครับ ส่วนทั้งห้านี้ผมสุ่มได้เพราะว่าทำ quest รายวันเช่นกันนะครับ เป็นการกดหนึ่งครั้งแล้วก็อีกหนึ่งครั้งก็ได้ทั้งห้ามานะครับ และตัวต่อไปก็คือมู่ไป แล้วก็ กง อาวุธลับเข็มมรสุมบุปผาผมสุ่มได้ตอนที่ ค่าโชค ห้าสิบแปด ยังไม่ถึงการตีก็คือได้แค่ ห้าสิบแปด นะครับ ตอนนั้นผมก็ได้มานะครับ ต่อไปผมได้สุ่มหาเสียเย่นะครับ ก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ในวันนั้นก็ผมก็สุ่มหาเชียนเล่นเสียเหมือนกันนะครับ ก็ได้มาแบบ งงๆนะครับ ตัวต่อไปก็คือ ผมสุ่มได้ถังซานสำนักถังนะครับ แล้วก็วิญญาณจารย์เย่กวน เมิ่งเสินจี แล้วก็ถังซานสำนักถัง แล้วก็ถังซานสำนักถังอีก แล้วก็ตัวต่อไปก็คือนิ่งหลงหลงที่ผมสุ่มได้ แล้วก็ตามนั้นครับ การันตีสองร้อยใบได้เทียบเชิญยมบาลครับ แล้วก็ได้หลิวเอ้อหลงมาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้เป็นกุยเหมยนะครับ ก็สังเกตที่กุยเหมยดีๆนะครับ เพราะกว่ามันจะออกมันออกนานนะครับ แล้วก็วิญญาณจารย์เย่กวน แล้วก็ยี่เทียนซิน แล้วก็วิญญาณจารย์เฟิงเซี่ยวเทียนหัวอู่ แล้วก็กุยเมยมาแล้วอีกหนึ่ง แล้วก็เย่กวน แล้วก็กุยเมยมาอีกตัวนะครับ ซึ่งกุยเมยนี่มาจนผมทำหนึ่งดาวแดงได้เลยนะครับ ส่วนถังซานสำนักถังผมก็สุ่มได้จากตู้อาวุธลับ ซึ่งออกแต่ถังซานสำนักถังนะครับ ตัวอื่นไม่เห็นออกมาเลยนะครับ ส่วนต่อไปก็คือฝึกยอดยุทธนะครับ ซึ่งด่านที่ผมผ่านก็จะมีเป็นด่านถังซาน ด่านกระต่ายอรชร ด่านไม้หอมพิรุณ ด่านถังซานค้อนเฮาเทียน ด่านปีวิตง ด่านอาจารย์เอ้อหลง ด่านหลงหลง ด่านปู่กระบี่ แล้วก็ด่านหูเลน่าคือด่านล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งด่านจูชิงผมก็ว่าคงอีกนานเลยนะครับ กว่าผมจะผ่านได้ เพราะว่าหนึ่งเลย ผมใช้เวลานานมากในการรี ซึ่งรีเท่าไหร่ก็ทุกครั้งที่ทุกครั้งจูชิงก็จะโดนตีตายก่อนที่จะใช้คอมโบตลอดเลยนะครับ ส่วนด่านปูกระดูกไม่ต้องพูดถึงนะครับ ขนาด ผ่านแค่ไม่กี่คนนะครับ ซึ่งไม่ใช่ผ่านด่านสุดท้ายด้วยนะครับ ซึ่งผ่านด่านสุดท้ายมีทั้งหมดหกคนเท่านั้นนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็ต้องพลังสูงมากพอดูเลยนะครับ แล้วก็ ด่านเส้นทาง Douluo นะครับ ด่านง่ายผมก็จะอยู่ที่ด่าน หกจุดหก นะครับ ซึ่งผมสามารถไปต่อได้อีกนะครับ แต่ผมแค่ขี้เกียจเล่นด่านพวกนี้เฉยๆนะครับ ส่วนด่านความยากเย็นนะครับ ผมก็อยู่ที่ สิบห้าจุดสิบห้าขีดสามนะครับ ผมสามารถผ่าน สิบห้าขีดสี่ ได้นะครับ แต่ว่าก็ตามนั้นนะครับ ขี้เกียจผ่าน ต่อไป ด่าน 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 ด่านถังห้าวเปลวไฟอดีตนะครับ ก็ ผ่านหมดทุกด่านแล้วนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ อันนี้คือให้ ให้มาทำทุกวันเลยนะครับ ให้มาทำทุกวัน เพราะว่ามันได้อะไร หนึ่งเลยได้เพชร ก็สองก็ได้ที่สุ่มสกินถังห้าว ส่วนที่สามก็ถุงสุ่มดอกไม้นะครับ ที่จริงมันก็มี นั้นอยู่หรอกนะครับ มันมี S กระดูก มันมีวิญญาณ วิญญาณจารย์ เอส เอส อาร์ อยู่ แล้วก็ ใบสุ่มนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะออกแต่ ดอกไม้นะครับ ส่วนตัวต่อไปก็คือ ส่วนต่อไปก็คือ ถังห้าวนะครับ ส่วนต่อไปก็คือสังเวียนนรกนะครับ ซึ่งผมก็ผ่านทั้งสามด่านแล้วนะครับ ซึ่ง ด่านที่สามผ่านยังไง ทีมที่ผมใช้ก็ มุมนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อไปแค่ สองรอบ ซื้อเพิ่มพลังไปแค่สองรอบนะครับ ซึ่งตัวแบกของทีมเลยนะครับ ก็คืออาจารย์เอ้อหลงนะครับ แล้วก็ อัปเดตอันดับนะครับ ผมก็ยังไม่ติดอันดับเช่นเคยนะครับ เพราะคนเซิร์ฟนี้คือแต่ละวันก็คือพลังเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะครับ นะครับ พลังที่ต่ำที่สุดก็คือ พลังที่ต่ำที่สุดก็คือ เก้าแสน ซึ่งพลังที่สูงที่ผมทำได้สูงที่สุดก็คือ เจ็ดแสนนะครับ แปด แปดแสนนิดๆไม่ถึง แปดแสนห้านะครับ ซึ่ง ซึ่งป่าล่าสัตว์วิญญาณผมก็ ป่าสิงโตผมก็ปลดล็อกด่านเก้า ปลดล็อกด่านเก้าเกือบทุกสัตว์วิญญาณแล้วนะครับ ต่อไปก็คือ ยกพลท้าดวลนะครับ ซึ่ง ยกพลท้าดวลผมก็ ไม่คิดจะเล่นจนกว่าผมจะได้ปูกระดูกนะครับ หรือไม่ก็อ้วนไฟแล้วก็ปูพิษนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่มีสามตัวหนึ่งในสามตัวนี้ก็จะสู้เขายากหน่อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย